สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีก่อนนอนเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ทันนอนท่านผู้ชมมาเก็บเกี่ยวข้อมูล ลาวพัฒนากันก่อนเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยนอนหลับมัดมือท่านผู้ชม หลังจากที่หนูน้อยลงคลิปปูสังขะไปช่วงบ่ายนั่นล่ะท่านผู้ชม หนูน้อยนอนหลับหิวนอนหิวนอนท่านผู้ชม ตื่นขึ้นมาแล้วก็หลับคือเก่าตื่นขึ้นมาแล้วก็หลับคือเก่าจน5 โมงท่านผู้ชม5 โมงแลงบ่ จังตื่นแหมท่านผู้ชม นอนบ่อิ่ม หรือว่าเป็นนำหนูน้อยนอนดึกบ่ท่านผู้ชม มื้อคืนนี้หนูน้อยนอน ตี 2เฮ็ดหยังอยู่ เฮ็ด สูตรลาวพัฒนาอยู่ท่านผู้ชม เลขหลุดหนูน้อยกะ อยู่บ่ได้ท่านผู้ชม พาพ่อแม่พี่น้องเสียเงิน หนูน้อยคำนวณลาวพัฒนาจนฮอดตี 2เกือบตี 3พุ่นเด้อท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้ ได้มาสูตรหนึ่งได้มาสองสูตรท่านผู้ชม แต่ว่าสูตรที่สองยังบ่เรียบร้อยปานใดสูตรที่หนึ่งพร้อมจะปล่อยแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินหนูน้อยทยอยปล่อยของแต่ละเซียนไปก่อนเด้อค่ะเด้อสูตรของหนูน้อยเอานำก้นหมู่ท่านผู้ชม เฮ็ดคักคักเด้อท่านผู้ชมบ่หลับบ่นอน เลขมันหลุดเฮ็ดจังไดเนาะท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชม สู่ต่อเนาะท่านผู้ชมคลิปนี้มาเบิง คลิปนี้ร่วม2สำนักเด้อค่ะเด้อของพ่อจ่อยกับแม่นางท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา ของพ่อจ่อย เลขเด่นเข้าไปที่เด่น2เลขดับดับเอาอยู่เด้อค่ะเด้อดับเอาอยู่ทั้งบนและล่างนะคะ มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางลาวพัฒนาพ่อจ่อยนะคะ เลขเด่น พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลขเด่น ไปจับใส่กันเอาเด้อค่ะเด้อเลขเด่นแต่ละเซียนท่านผู้ชม เพิ่นจับคู่บ่เข้าเฮาก็เบิ่งเลขเด่นเพิ่นไป เทียบใส่กับเลขเจ้าของเนาะค่ะเนาะ เลขเด่น678นะคะ จับคู่ 50 70 80 84 87 89หลังจากคลิปนี้หนูน้อยลงให้ กลางคืนนี้เด้อค่ะเด้อหลังจากคลิปนี้พ้อกันอีกเที่ยหนึ่งมื้ออื่นเช้าเด้อท่านผู้ชม ต่อมา46นะคะ46 57และ69นะคะ ดับบนล่าง ต่อมาเลขดับเด้อค่ะเด้อเลขดับ ดับบนล่างนะคะ ดับบนล่างงวดนี้พ่อจ่อยให้ดับ1นะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เลขเกิด เลขดับท่านผู้ชม แนวทางเลขเกิดแล้วก็เลขดับพ่อจ่อยนะคะ เลขเด่น6 7 8สิกลับมาเดินดีต่อบอท่านผู้ชม จับคู่50 57บอแมนท่านผู้ชม จับคู่มี50 70 80 84 87 89 46 57และ69นะคะ ดับบนล่าง1นะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมา ของแม่นางนะคะ เบิ่งเทียบใส่กันเอาเด้อท่านผู้ชมแต่ละเซียนแต่ละสำนักเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากสิเขาเลขเด่นเด้อท่านผู้ชม ต่อไปนี้หนูน้อยก็สิเฮ็ดสูตรจับคู่นะท่านผู้ชมเฮ็ดสูตรจับคู่ มันจัง หาเลขจับคู่บ่ยากเนาะท่านผู้ชม เป็นสูตรคำนวณเด้อท่านผู้ชมของแอดมินหนูน้อยเป็นสูตรคำนวณ ต่อมาเบิ่งของแม่นางท่านผู้ชม หาทางภาพพ่อแม่พี่น้องหลอดท่านผู้ชม สถิติเดินดีแท้ พอเอาขึ้นมาว่าง ลุดจ่อยเนาะท่านผู้ชม แนวทางสูตรคำนวณลาวพัฒนารัฐบาลไทย สถิติเดินดีแท้เนาะท่านผู้ชมพอเอามาวางจังได้จังเห็ดขายหนา ลุดจ่อยท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ของแม่นางงวดที่ผ่านมาเลขวิน เข้าไปที่12เด้อค่ะเด้อเข้า12หน่อยก็ไปขีด62คุณดิท่านผู้ชม6มันบ่มีศูนย์เนาะค่ะเนาะมันบ่มีศูนย์ เลขพี่น้องท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเลขพี่น้องกอดข้อกันมาเลขติดบ่มาเข้าไปที่เลขวิ่งเลขวิ่งกอดข้อกันมาเด้อท่านผู้ชม ของแม่นาง มาเบิ่งงวดนี้กันเลยนะคะเนาะ งวดนี้ เลขวิน 623871นะคะเลขวินเลขติด459เลขวิ่ง1กับ2ตัวเก่าเด้อท่านผู้ชมเลขวิ่ง1กับ2ตัวเดิม จับคู่มี31 61 71 81กันเบิ้ลมี44 33 66นะคะ ชุด3ตัวมี971 927ชุด4ตัวมี0459นะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อพ่อแม่ FC แม่นางเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นจับจังได้เพิ่นคือจับได้เด้อท่านผู้ชม เพิ่นมีทุนหลายเพิ่นก็ได้เนาะท่านผู้ชมถ้าเฮามีทุนน้อยเฮาสิไปหลายโตคือเพิ่นบ่ได้เฮาจับบ่แม่นคือเพิ่นแหมท่านผู้ชม เลขแม่นางพูดถึงว่าเมื่อวานนี้มี1มี6มี2แม่นบ่เพิ่นเอา0ขึ้นไปใส่ เพิ่นรู้ทางเลขบ่ท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยจับได้ หนูน้อยนี่งมเข็มในมหาสมุทรท่านผู้ชมกับพ่อแม่พี่น้อง จักสิเบิ่งมองใด จับบ่ถูก พ่อแม่พี่น้องวันศุกร์นี้อย่าลืมกันเบิ่นนะคะเด้อลืมหลุดเบิ่นไหมท่านผู้ชมเลขสิเบิ่นดิท่านผู้ชมเมื่อวานนี้หนูน้อยก็ย้ำอยู่ว่าปูบอกมาว่าเลขสิพี่น้องแล้วก็เบิ่นงวดนี้ล่ะท่านผู้ชมเลขสิเบิ่นดิท่านผู้ชมเบิ่นไว้น้ำแน่เด้อค่ะเด้อ ตั้งแต่00ฮอด99หากท่านใดทุนหน่อยก็เลือกเบิงท่านผู้ชมนี่แม่นางเพิ่นกระจับให้อยู่นี่44 33 66มักนำเพิ่นบ่ถ้ามักก็เอา ถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยสิรูดเบิ่นท่านผู้ชมงวดนี้ วันศุกร์พร้อม วันศุกร์เลขสิมาเบิ่นเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยสิเบิ่น00ฮอด99เลยท่านผู้ชมตัวละ10บาทบนล่างก็200นึงดอกท่านผู้ชมได้กำไรตั้งเยอะแยะเนาะค่ะเนาะ เอาพ่อได้ฟังเด้อท่านผู้ชมเอาพ่อได้ ปลาได้ป่น งวดที่ผ่านมาเบิ่งหันหนูน้อยก็หมดหลาย แต่ว่าบ่ขาดทุนเด้ท่านผู้ชม ได้ปลาทูเข่งหนึ่งท่านผู้ชม หนูน้อยได้ปลาทูเข่งหนึ่งอยู่ สู้ต่อท่านผู้ชม ได้คืนมาเกือบแม่นบ่ได้คืนท่านผู้ชม สู้ต่อคือเก่า เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ คลิปนี้ลาวพัฒนารวมสองสำนักแม่นางกับพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณพ่อจ่อยกับแม่นางเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ฝากไว้คือเก่าเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่อยากจะสั่งกาแฟกับยาสีฟันเนาะค่ะเนาะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนกับขาวชะงุ้ม โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณ ขาวชะงุ้ม ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา เส้นเอ็นยึดนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ